หยุดไม่อยู่แล้ว Liverpool เล็งกระชากคาร์วัลโญ่ต่อจากทางดิอาซอยู่นะ เวสต์แฮมโผล่แจมลาดลาฟินยาอีกหนึ่งรายนะ อดีตแข้ง Liverpool หนุนไวดุมย้ายไปร่วมทีมกับทางอาร์เตต้า เผยเอฟเวอร์ตันเคยเกือบจะคว้าตัวดิอาซมาแล้วก่อนที่ Liverpool จะได้ตัวไปใน 72 ชั่วโมงในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการไบลี่นักข่าวของทีมท็อกระบุเลยว่าหงแดง Liverpool จะไม่หยุดในการเสริมทัพเพียงแค่หลุยส์ดิอาซไปทีมชาติโคลอมเบียโดยพวกเขาได้อยากได้ฟาบิโอ บราวันโยนะฮะดาวลุกลูกครึ่งอังกฤษโปรตุเกสจากทางฟูแล่มมาร่วมทัพอีกหนึ่งรายโดย Liverpool นั้นใกล้จะคว้าตัวหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของ FC เปอร์โตมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์แบ่งเป็นจ่ายหนี้ก้อนแรกอยู่ที่ 37.5 ล้านปอนด์และโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 12.5 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากทางไบลี่ได้บอกเลยว่า Liverpool นั้นก็มีแผนที่จะปิดดีลคาร์วัลโยมาร่วมทีมต่อเลยให้จงได้ในตลาดซื้อขายรอบนี้โดยปัจจุบันคาร์วัลโยเหลือสัญญากับทางฟูแล่มจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้นทำให้อาจจะต้องยอมปล่อยนักเตะตัวเก่งออกไปในช่วงเดือนนี้ดีกว่าจะรอเสียฟรี หลังหมดสัญญาส่วนผลงานของคาร์วัลโยวัย 19 ปีรายนี้ฤดูกาลนี้ซัดไปแล้วทั้งสิ้น 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพในครั้งนี้สกายสปอร์ตนิวส์สื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าเวสต์แฮมเป็นอีกทีมสนใจราฟินญากองกลางตัวเก่งของทางลีดส์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมโดยแข้ง 25 ปีรายนี้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมของลีกผู้ดีหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งกับทางทีมยุงทองโดยทำไปแล้วทั้งสิ้น 14 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากทั้งหมด 51 เกมทุกรายการที่ลงสนามให้กับทีมโดยที่ผ่านมาเจ้าตัวมีข่าวกับ 2 ทีมดังอย่างทาง Liverpool และก็แมนยูที่คาดกันว่าอาจจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวหลังจากจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามทางสื่อดังแห่งเมืองแดนผู้ดีรายงานว่าทางขุนค้อนกำลังตามติดสถานการณ์ของราฟินญาอย่างใกล้ชิดและก็พร้อมเปิดศึกแย่งตัวมาร่วมทีมเช่นเดียวกันแม้ว่าทางราฟินญานั้น บอกว่าตัวเองจะมีความสุขดีในถิ่นเอลแลนด์โรดและเชื่อว่าสามารถเติมเต็มความทะเยอทะยานภายใต้การคุมทีมของมาเซโร บิเอลซาได้เลยนะแต่หากมีข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอก้อนโตเข้ามาทางตนนั้นอาจจะต้องแยกทางกับสโมสรที่จะปฏิเสธได้ก็เป็นได้ในครั้งนี้ โคเซ่ เอนริเก้อดีตกองหลังของทาง Liverpool ออกมาสนับสนุนให้จอร์จินโญ่ ไวดุมย้ายจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงกลับมายังเกมทางธุรกิจกันอีกครั้งเพื่อจะร่วมทีมอาร์เซนอลตามที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ตามการรายงานจากทางเมโทร โดยอดีตแข้งหงแดงเพิ่งจะย้ายไปเล่นที่ถิ่นปาร์คเดอะแพรงนะฮะแบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของมาริเซโอ โปเชติโน่ได้เลยและก็มีข่าวมาว่ามิเกลอาร์เตต้าให้ความสนใจในการดึงกลับมาเล่นในอังกฤษกันอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวโดยเอริเก้เชื่อมาว่าการย้ายกลับมายังเกมทางภารกิจของทางไวนัลดุมนั้นจะส่งผลกับเจ้าตัวเพราะเขาเคยประสบความสำเร็จกับทาง Liverpool มาแล้วและการได้เล่นให้กับทางอาร์เซนอลนั้นถือเป็นความท้าทายของตนอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่ความผิดของทางจินี่เลยนะที่เขาย้ายออกจากทาง Liverpool มาในตอนนี้ซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นก็คล้ายกับทางโมซาลาห์ในเวลานี้เพียงแต่เขาต้องการระยะเวลาในสัญญามากกว่าเรื่องเงินทองเจเกนคอปเชื่อใจเขาอย่างมากและผมก็คิดว่ามันจะเป็นความผิดพลาดของ Liverpool เองจินี่นั้นไม่ได้เล่นให้กับทางเปแอสเชและเขาก็รู้จักเกมทางภารกิจเป็นอย่างดีดังนั้นการย้ายมาเล่นในลอนดอนถือเป็นการย้ายทีมที่ดีเหมือนกันผมไม่แน่ใจมาว่าแฟนบอล Liverpool จะแฮปปี้กับเรื่องนี้หรือไม่แต่ถ้าเขาไม่ได้เล่นที่เปแอสเชและก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับทางกุนซือเก่งๆอย่างทางมิเกลอาร์เตต้าผมก็ว่ามันน่าจะดีสำหรับเขาอยู่ณเวลานี้ เอเลเก้คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ในขณะที่ทางสาวก Liverpool กำลังลุ้นอย่างหนักกับการคว้าตัวหลุยส์ดิอาซจากทาง FC เปอร์โตก่อนเส้นตายตลาดเดือนมกราคมมีการเปิดเผยแล้วว่าเอเวอร์ตันทีมคู่แข่งร่วมเมืองในเกมทางภารกิจก็เคยเกือบจะได้ตัวดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์มาแล้วเช่นเดียวกันหงแดงใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับปีกไว้ชาปีรายนี้หลังจากที่พวกเขายื่นข้อเสนอไปจำนวนเงินกว่า 37.5 ล้านปอนด์พร้อมด้วยโบนัสอีก 12 ล้านปอนด์ให้กับยักษ์ใหญ่จากทางลีกโปรตุเกสมาพิจารณาโดยคาดกันว่าจะมีการตรวจร่างกายและก็เปิดตัวกันตอนเส้นตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวจะมาถึงในครั้งนี้อย่างไรก็ตามมีการรายงานมาว่าเอเวอร์ตันก็เคยยื่นข้อเสนอเพื่อจะขอซื้อตัวดิอาซมาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยทางราฟาเอล เบนิเตสจัดการส่งฮาเมส โรดริเกสเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโคลอมเบียไปหนึ่งในเงื่อนไขพร้อมกับเงินอีก 20 ล้านปอนด์ให้กับทางโปโต้ได้พิจารณาในครั้งนี้ หากแต่ดีลนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากสโมสรโปรตุเกสนั้นไม่สามารถตกลงเงื่อนไขเรื่องค่าเหนื่อยกับทางโรดริเกสได้ทำให้ดิอาซยังคงต้องค้าแข้งอยู่กับทีมเดิมต่อไปจนมันมีข่าวกับทาง Liverpool ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าหนาวในขณะที่กองกลางเดอะท็อฟฟี่นะฮะถูกขายไปให้กับทางทีมในลีกกาตาร์โดยไม่มีการเปิดเผยค่าตัว สำหรับปีกไว้ปีรายนี้ทำผลงานกับทางเปอร์โต้และก็ทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาโดยลงเล่นไปทั้งหมด 34 นัดยิงไปได้ถึง 17 ประตูพร้อมกับเคยคว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมกับทาง Lionel Messi และศึกโกปาอเมริกาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วอีกด้วยนะ ซาดิโอมาเน่ตัวรุกตัวเก่งทีมชาติเซเนกัลได้โพสต์ภาพอัปเดตอาการล่าสุดหลังจากที่ได้รับการอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล ในงานนี้มีความเป็นไปได้ว่านักเตะน่าจะฟิตทันช่วยชาติปะทะอีควอทอเรียลกินีในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในช่วงสัปดาห์นี้ โดยซาดิโอมาเน่กองหน้าตัวเก่งของทีมชาติเซเนกัลนะฮะทำให้แฟนบอล Liverpool และก็เพื่อนร่วมชาติรู้สึกโล่งอกหลังนักเตะได้โพสต์ภาพอัปเดตหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่ศีรษะในเกมที่ชนะแคปเวิร์บไป 2-0 ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายช่วงกลางสัปดาห์นี้ โดยระหว่างแมตช์ดังกล่าวช่วงนาทีที่ 56 ซึ่งสกอร์ยังเป็น 0-0 มาเน่ดวลลูกกลางอากาศกับทางโบซินยานายทวารฝ่ายตรงข้ามและทั้งสองก็กระแทกกันที่ศีรษะอย่างรุนแรงจนร่วงลงมาเจ็บด้วยกันทั้งคู่ในครั้งนี้ หลังจากปฐมพยาบาลแล้วสตาร์หงแดง Liverpool สามารถเล่นต่อได้ก่อนที่จะซัดประตูให้กับทีมขึ้นนำนาทีที่ 63 กระทั่งอีก 7 นาทีต่อมามาเน่มีอาการย่ำแย่และก็ไม่สามารถเล่นต่อได้ไหวจึงโดนเปลี่ยนตัวออกไปโดยหลังจบเกมนักเตะถูกส่งไปดูอาการต่อที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกับทางโบซินยาก่อนที่ทั้งคู่จะโพสต์รูปนะฮะลงสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อทำให้แฟนบอลสบายใจขึ้นสำหรับตอนนี้มาเน่นั้นได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงหมอแล้วและกลับไปรวมตัวกับเพื่อนร่วมทีมชาติเซเนกัลที่โรงแรมที่พักที่สิงโตแห่งตรังกาและล่าสุดนักเตะได้โพสต์ภาพในเว็บไซต์อินสตาแกรมขณะที่กำลังปั่นจักรยานในร่มพร้อมชูนิ้วโป้งให้กล้องและก็ความสั้นๆว่ากำลังฟื้นฟูทีนี้เซเนกัลมีคิวต้องพบกับทางอีควอทอเรียกินีในรอบก่อนรองชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมนี้โดยจากการโพสต์ล่าสุดของมาเน่มีความเป็นไปได้ว่าเขานั้นน่าจะฟิตมากพอที่จะช่วยชาติในแมตช์นี้อยู่แน่นอน ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังบอกเองว่าหลุยส์ ดิอาซบรรลุข้อตกลงกับทาง Liverpool เป็นที่เรียบร้อยโดยหากทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีมันก็จะมีการสัญญากันยาวถึง 5 ปีกันเลยทีเดียวซึ่งหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งของ FC เปอร์โตบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทาง Liverpool เพื่อที่จะย้ายไปอยู่กับทางที่นั่นภายในตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 ได้เป็นที่เรียบร้อยตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงโดย Liverpool ให้ความสนใจในตัวของดิอาซมานานแล้วโดยเดิมทีพวกเขาตั้งใจจะทาบทามเจ้าตัวมาร่วมทัพหลังจบฤดูกาล 2021 แต่ไม่นานมานี้หงแดงเปลี่ยนท่าทีเป็นการเดินเครื่องล่าตัวเขาในตลาดหน้าหนาวทันที แต่กระทั่งล่าสุดนะฮะโรมาโน่ก็บอกเองว่าแข้ง 25 ปีรายนี้บรรลุข้อตกลงกับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ได้แล้วโดยตอนนี้ Liverpool กับทางเปอร์โต้กำลังตระเตรียมนะฮะเอกสารเพื่อจะปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้ซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาดดิอาซก็จะเซ็นสัญญากับทีมของกุนซือเจเก้นคล็อปเป็นเวลานานกว่า 5 ปีด้วยกันสำหรับเรื่องค่าตัวนั้นเชื่อกันว่าในเบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,480 ล้านบาทโดยทาง Liverpool จะจ่ายเพิ่มให้อีก 25 ล้านยูโรหรือประมาณ 925 ล้านบาทถ้าหากดิอาซทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ครบทุกข้อในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ